ครับบทที่เก้านะครับก็เป็นค่าความเสื่อมของราคานะครับตัวนี้นะครับก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเราซื้อมือหนึ่งมานะครับราคาก็ในส่วนของราคาที่เต็มนะฮะถ้า ผ่านไปนะครับ แค่วันเดียวนะ ก็ทำให้สินค้าเนี่ยที่ซื้อจากมือหนึ่งเนี่ยก็เป็นมือสองได้นะครับหรือว่า โอนถ่ายเป็นอีกคนหนึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นมือสองได้ค่าความเสื่อมก็จะมีการคิดขึ้นมาได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่าง ค่าความเสื่อมจากเวลาอย่างเช่นนะครับที่เทคโนโลยีมาใหม่ๆอย่างเช่น iPhone สิบเอ็ด นะครับเปลี่ยนมาเป็น iPhone สิบสอง นี่ตอนนี้ <laughs> ก็ถือว่า iPhone สิบเอ็ด ก็ตกรุ่นไปแล้วนะครับก็มีคิดค่าความเสื่อมไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าค่าความเสื่อมทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าค่าความเสื่อมมีอะไรบ้างนะครับ ครับค่าความเสื่อมนะครับอย่างเช่นเครื่องมือเครื่องจักรที่ซื้อมานะฮะในการผลิตหรือว่าใช้งานไประยะเวลาหนึ่งเกิดการเสื่อมสภาพหรืออายุการใช้งานนะครับปริมาณการผลิตเนี่ยมีมูลค่าต่ำลงก็คือแบบ ทำช้านะฮะสร้างช้าผลิตช้านะครับเขาก็เลย ขายเป็นซากนะครับการขายเป็นซากเนี่ยก็จะมีวิธีการคิดนะครับไม่ใช่ว่า อยากจะขายเท่าไหร่ก็ได้อันนั้นคือวางขายเองนะ ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าคำนวณค่าภาษีรายได้ต่างๆของรัฐบาลมากำหนดนะให้เรามาดูว่าค่าความเสื่อมเท่าไหร่นะที่ควรจะขายนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นรถนะครับรถนี่ก็จะดูเข็มไมล์และปีแต่ส่วนมากหลักๆนะครับเขาจะดูปีแล้วก็สภาพเพราะเข็มไมล์มันกอกันได้ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าความเสื่อมนะครับรถนี่ราคาตกเร็วมากนะครับแต่ถ้าเป็นรถนิยมอย่างเช่น Ferrari นี่ก็ราคายังแพงอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นมอไซค์นี่ซื้อมาแพงเลยครึ่งแสนเลย นะครับแต่ว่าราคาก็สูงอยู่นะฮะ หรือว่าไม่ว่าเป็นอ่า iPhone นะครับ เครื่องเสียงคอมพิวเตอร์มือถือต่างๆตัวเนี้ยรู้ๆกันอยู่ฮะ ขายซื้อวันนี้อีกวันหนึ่งลดเยอะมาก นะอย่างเช่นยกตัวอย่างที่ทำคลิปไปนะ iPhone สิบสอง ซื้อมา สิบสองมินินะซื้อมา ราคามันอยู่สอง สองสี่เก้า พอผ่านไปอีกวันหนึ่งขายได้สองหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันนะครับ พอขึ้นปีใหม่มา ห้าหก วันเนี่ยเหลือ สองหมื่น นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นปัญหาเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ที่ดินบ้านนะครับก็มีคิดค่าความเสื่อมแต่ส่วนมากที่ดินจะเพิ่มขึ้นอันนี้ส่วนกระแสนะฮะค่าความเสื่อมนะ แล้วก็พวกเครื่องรางของขลังเนี่ยหลักถ้าเป็นของแท้ราคาสูงนะครับพวกนี้ไม่มีลดนะคล้ายๆกับที่ดินตัวนี้นะครับ ครับในส่วนของ ค่าใช้จ่ายนะในการหักแต่ละปีนะครับก็สามารถเฉลี่ยอายุการใช้งานในการวิเคราะห์นะครับต้นทุนแล้วก็หาค่าความเสื่อมที่จำเป็นนะครับควรจะศึกษาในการตัดสินใจให้ดีนะในแต่ละโครงการต่างๆคือเอามาคิดร่วมด้วยนะครับตัวนี้ ครับ จากที่กล่าวมานะครับก็คือว่าโดยสรุป คร่าวๆนะครับก็คือว่า ค่าความเสื่อมก็คือเกิดจากที่เราซื้อของมา แล้วก็ใช้งานนะครับ หรือซื้อของมายังไม่ได้ใช้ลองไปขายดูตัวนี้ก็เอามาคิดนะครับเป็นค่าความเสื่อมเหมือนกันนะครับเสื่อมทางเวลาเสื่อมทางการใช้งานนะครับเสื่อมการตกยุคก็มี นะครับ ลักษณะนะครับของ อ่าการเสื่อมราคานะครับเขาบอกว่าเสื่อมทางกายภาพเครื่องมือนะเครื่องจักรเป็นสาเหตุสามประการนะครับประการที่หนึ่ง อ่าเสื่อมจากลักษณะการใช้งานนะครับใช้งานไปเรื่อยๆนี่แหละลักษณะก็คือว่าผลิต การใช้แบบ ไม่ทันกับความต้องการหรือมีการ ใช้เครื่องจักรใหม่ๆนะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับ เข้ามานะครับก็เลย ต้องขายเครื่องจักรเดิมไปนะครับสามารถใช้งานได้อ่าไม่ได้เท่าไหร่ตัวนี้ก็เออโอเคเลยเสื่อมทางสภาพเลยตัวนี้นะฮะ การใช้งานเลย อ่านะครับก็จะอย่างเช่นนี่อย่างเช่นนะเมื่อกี้นี้นะ คือ ในยุค หนึ่งจี สองจี สามจี สี่จี ห้าจี เนี่ยเห็นไหม เราก็ เรายังใช้ สี่จี อยู่อ่ะเอาเอาง่ายๆเลยเราใช้ สี่จี อยู่ตอนนี้ ห้าจี มาปุ๊บเครื่องยังไม่เก่าเลยใช้ยังไม่ถึงหกเดือนเลย ก็ต้องมาเปลี่ยนแล้วนะเป็น ห้าจี แล้วเห็นไหมเสื่อมทาง อ่าสภาพ ล้าสมัยอย่างเงี้ยผมว่าเออมันก็เป็นไปได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้เนี่ย นะ iPhone เนี่ยผมลง iPhone สิบสอง แล้วนะนี่ตัวนี้นะครับก็เสื่อมทางกายภาพ ก็ความล้าสมัยก็คือเลิกใช้นะครับก็ขายต่อนะครับหรือเป็น อ่า ตอนนี้ก็ เอส ยี่สิบเอ็ด แล้วตอนนี้ <laughs> เสื่อมนะครับ คนก็ไม่ใช้งานนะครับเสื่อมทางความล้าสมัยต่างๆพวกนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับทำให้ เรายากจนนะต้องบอกว่าเรายากจนเพราะเราตามเทคโนโลยีไม่ทันหรอกครับปีต่อปีเนี่ยเงินมันไม่เท่ากับมอไซค์เลยนะ ถ้าคุณคิดดูถ้าคุณซื้อ iPhone สิบสอง ใน สองหมื่นเก้าพัน เงี้ยซื้อมอไซค์มือสองดีๆได้คันหนึ่งเลยนะ นี่อันที่สองนะครับเสื่อมทางกายภาพ นะครับ เสื่อมทางกายภาพก็คือใช้งานนั่นแหละชำรุดนะสึกหรอ อ่า หรือความเที่ยงตรง ความเที่ยงตรงคือ ล้อเวลาใส่ล้ออาจจะเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขาเพราะว่ามันเสื่อมเนาะยางอะไรเงี้ย หรือลูกสูบพังเครื่องพังรถเก่าแล้วเนี่ยใช้ไปนานเลยฮะพวกนี้ก็เป็นอะไรที่ อ่าต้องมา ดูแลบำรุงรักษานะฮะอย่างเช่นโทรศัพท์ทำหล่นอ่าทำหล่นทำแตกนะครับเสื่อมทางกายภาพ หรือว่าจมน้ำก็มีนะครับหรือรถยนต์อ่าที่ใช้งานนานๆแบบใช้วิ่งทั้งวันเลยเนี่ยทำให้เกิดความเสื่อมทางกายภาพได้นะครับอันนี้เราก็รู้กันอยู่เนาะ ครับเดี๋ยวเรามาดูอันส่วนที่สามต่อนะครับ ครับในส่วนที่สามนะครับ ค่าความเสื่อมเกิดจากอุบัติเหตุนี่เกิดจากอุบัติเหตุนี่เราเห็นประจำเลย ในข่าวเนี่ยอะไร โรงงานผลิตดอกไม้ไฟระเบิดเงี้ยโอ้โหแรงมากนะฮะ หรือนะครับ เกิดจากไฟไหม้น้ำท่วมนี่ แรงระเบิดต่างๆเนี่ยเห็นไหมดูจากรูปนะครับก็เป็นอะไรที่ คือไม่ไม่ได้คาดคิดแหละจริงๆมันเตรียมได้แหละแต่ว่า มันต้องช่วยกันทุกหน่วยงานนะครับผมว่านะในส่วนของไอ้ภัย ธรรมชาติเนี่ยนะ น้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยลำบากเลยนะครับในส่วนนี้นะฮะ ทำให้สูญเสียทรัพย์สิน ที่ไม่ควรจะเสียกำลังค้าขายได้หรืออีกอันหนึ่งผมเพิ่มโควิดลืมใส่เข้าไปนะฮะ โควิดนี่สำคัญเลยตอนนี้ <laughs> เหตุการณ์ทางธรรมชาติเลยนะอันนี้ทำมา จากโอ้โหทำให้เราสูญเสียในการค้าขายในการท่องเที่ยวทุกสิ่งอย่างการผลิตอะไรก็ลดลงตัดลง นะฮะ เหตุไฟไหม้อาจจะเกิดจากความประมาทอาจจะเกิดรู้เท่าไม่ถึงการอะไรก็มีนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันดูแลนะครับแต่ทางธรรมชาตินี่ต้องให้ ทุกหน่วยงานช่วยกันดูแลนะครับท่วมมานี่เราก็รู้กันอยู่นี่ลำบากเลยอยู่กันยากมากนะฮะในแต่ละ โซนแต่ละอันนี้ นะครับก็เป็นสิ่งที่ ใครที่จะเปิดบริษัทหรือว่าใครที่จะเปิดร้านเปิดอะไรนี่ต้องคำนึงถึงเลยนะครับเหมือนเรากำลังจะ present อยู่เนาะคนละอ่า present เกี่ยวกับทางด้าน ร้านขายอาหารร้านอะไรเงี้ยแก้ไขด้วยอะไรวิ่ง food วิ่ง Grab อะไรโอเคนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะฮะ อ่า อ่ายังมีรูปอยู่นะตัวนี้นะครับก็จากไฟไหม้โรงงานเห็นไหมนี่ก็เอามาจากข่าวนะ จากวิ่งรถทัวร์เห็นไหม ชนกับรถไฟชนกับรถบรรทุกก็มีนะครับตัวนี้จริงๆมันเป็นอะไรที่อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้เยอะนะครับถ้าเรา save คำว่าอุบัติเหตุนี่คือไม่ไม่ไม่คาดคิดนะไม่ใช่ว่า เราป้องกันแต่เขาวิ่งมาชนเราก็มีนะครับตัวนี้ ทำให้เสียหายเยอะเสียเวลาด้วย พอเสียเวลา การทำมาหากินเอารถคันนี้ก็แทนที่จะวิ่งได้สามคันได้เดือนละแสนน่ะ เหลือหกหมื่นก็ว่ากันไปห้าหมื่นอย่างเงี้ย เสียเวลาเสียรายได้ ถึงค่าซ่อมซ่อมมามันก็ถ้ามีคนตายในนี้อีกอ้าวเป็นปัญหาอีกนะครับตอนนี้นะฮะในส่วนของ อ่ารถนะครับอุบัติเหตุนะครับตรงนี้ก็อันตรายนะครับต้องระวังด้วยนะครับ นะเราก็รู้ข่าวอยู่ว่าเด็กเด็ก เทคโนนี่ก็ อ่ารถชนบ้างรถล้มบ้างนี่ก็ต้องระวังนะฮะนี่เป็นอุบัติเหตุเราก็เหมือนเรา เรามาเรียนเพื่อเรามาเพิ่มเงินเดือนเรานี่แหละนะฮะเอาความรู้ที่เราเรียนจบม หก จบปวช ปวส มามาเรียนเพื่อมาปรับวุฒิเพื่อให้ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับเราก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะเรียนไม่จบ อุบัติเหตุ เสียชีวิตตัวนี้ก็ต้องต้อง save ตัวเองให้ดีด้วยนะครับตัวนี้นะ ครับในส่วนของอ่าจุดประสงค์นะครับในการคำนวณค่าความเสื่อมนะ ตัวนี้ก็บอกว่าเพื่อสามารถหาค่าความเสื่อมแบบต่างๆได้โดยการหัก คืนทุนนะครับก็คือแบบ อ่าเหมือนขายทองอ่ะ อ่าเหมือนขายรถมือสองอย่างเงี้ยขายมือถือมือสองเงี้ยอะไรเงี้ยนะอ่าสองนะครับเพื่อลงรายรับบัญชีการใช้จ่าย นะ อันนี้ก็จำเป็นเลยนะครับ วิธีการคิดนะครับเขาก็คิดแบบว่านะฮะค่าเสื่อมของราคาต่อปีนะครับเท่ากับ ราคาต้นทุนลบด้วยมูลค่าซากหารด้วยอายุการใช้งาน หรือ อัตราร้อยละนะครับ ค่าความเสื่อมราคาคูณด้วยต้นทุนลบด้วยมูลค่าซาก นะ นะครับหรืออีกอันหนึ่งนะอัตราร้อยละเนี่ยค่าความเสื่อมสามารถหาได้โดยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หารด้วยอายุการใช้งานนะครับตัวนี้นะฮะ มีตัวอย่าง อ่าตัวอย่างให้ดูนะครับก็แทนค่า เข้าไปในส่วนของเขาบอกว่า ต้นทุนนะฮะต่อชิ้นเขาร้อยร้อยยี่สิบบาทนะแล้วก็ในส่วนของอ่ากำไร ที่ต้องการยี่สิบนะครับก็เอามาหารบวกกันแล้วก็หารคูณกันแล้วหารร้อยนะครับได้ร้อยสี่สิบสี่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวอย่าง นะ พอดีโจทย์มันหาย <laughs> ครับหรือมีตัวอย่างอันที่สองนี่ฮะ อ่ารถหนึ่งคันราคาแปดแสนบาทนะครับซื้อเมื่อเดือนอ่าสองห้าห้าเจ็ดนะครับ ใช้ไปห้าปีถึงปีหกสามอะเนาะ ขายได้สี่หมื่นโอ้โหรถแปดแสนขายได้สี่หมื่นไม่ตะไม่ไม่แปลกนะครับรถเบนซ์ บี เอ็ม เหมือนกันนะซื้อมาสามล้านขายได้ล้านหนึ่งตอนนี้เหลือแปดแสนก็มี นะลองไปเปิดดูได้นะครับในเว็บอ่า วันทูคาเอ่อหรือขายดีนี่โอ้โหรถกระหน่ำ summer sale เลยรถจนน่าใจหายเลยรถแต่อย่างว่าแหละซื้อมาก็ต้องมาซ่อม เสี่ยงเหมือนกัน ค่าความเสื่อมของราคาต่อปีนะครับเท่ากับแปดแสนลบด้วยสี่หมื่นหารด้วย อ่าห้าปีเนาะ นะครับ ค่าความเสื่อมนี่เขาคิดให้แล้ว นะต่อปีนะอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่น สองพันบาทนะครับ ในส่วนของวิธีคิดค่าความเสื่อมแบบแบบไม่รวมค่าดอกเบี้ยนะครับเขาบอกว่า ตัวเนี้ย ค่าจะลบอายุการใช้งานนะครับค่าขนส่งค่าติดตั้งไอ้พวกนี้นะฮะ ที่คงเหลืออยู่นะครับปริมาณทรัพย์สินนี้ทั้งหมดอายุการใช้งานซึ่งนะครับจะต้องหักค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง ออกไปทั้งหมดเข้าใจไหม คุณบอกเอ้ยพี่ขอค่าส่งอ่ะคุณขายมือสองขาย iPhone มือสองไป คุณลืมคิดค่าส่งค่าส่งอีกสองร้อยอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับไม่รวมทุกอย่างเลยนะฮะ ก็บอกว่าแนวทางการคิดทางเศรษฐศาสตร์นะครับของเนื่องจากนะฮะ ซึ่งค่าโดยตรงนะ พวกนี้เขาจะมีค่าการใช้จ่ายทรัพย์สินต่างๆมูลค่าและสิ่งแวดล้อมพวกนี้มาปฏิบัติร่วมด้วยในการเฉลี่ยนะฮะ ครับโดยสรุปนะครับก็ในส่วนของอ่าการเสื่อมของ ราคานะครับเขาก็ บอกว่าทรัพย์สินที่ใช้งานอยู่จริงนะครับแล้วนะครับก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆประการนะครับอย่างที่บอกไปสามประการนั่นแหละนะครับเอามาคิดวิเคราะห์ในการหาค่าความเสื่อมนะครับแล้วก็เอามาเป็นนะครับในส่วนของค่าตายตัวนะครับ ในส่วนของอายุการใช้งานเดี๋ยวเรามาดูตารางกันว่า อายุการใช้งานเป็นยังไงนะครับครับในส่วนของเครื่องบินเนี่ย เครื่องบินนี่เขาบอกว่าอายุการใช้งานอยู่ที่ห้าถึงเจ็ดปีนะ ที่ที่เขามาขายเรา <laughs> แล้วก็บินตก อ่า ครับเราก็ซื้อราอะไรราคาที่ไม่แพงนะตัวนี้เอามาเป็นอะไรนะครับอย่าคิดมากเอามาเป็นอะไรรถยนต์นะครับต่างประเทศขายอยู่ที่ สองจุดห้า ถึงสี่ ปีแต่ประเทศไทยแม่งใช้สิบปีสิบห้าปียี่สิบปี รถไฟ สิบสองถึงสิบแปด ปี รถบรรทุกสิบสี่ปีอุปกรณ์เกษตรนะครับแปดถึงสิบสอง ปีคอมพิวเตอร์ สองถึงห้า ปีนี่คอมพิวเตอร์เนี่ยจะเห็นเยอะเลยว่าเฮ้ย เทคโนนี่ก็ประมูลขายออกกันเยอะเลยนะนิวเคลียร์ นิวเคลียร์นี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปีนะครับ อ้าวแล้วที่เหลือเอาไปทำอะไรอ่านี่ก็ต้องคิดแล้วฮะ ก็เสี่ยงนะถ้านิวเคลียร์เหมือนคลังแสงระเบิดนะที่ผ่านมาเครื่องออกกำลังกายคุณเห็นไหมที่เขาเอามาขายมือสองอ่ะแปดถึงสิบสอง ปีบางคนที่เหล็กยังดีอยู่เลยแต่ลูกยางอะไรก็อาจจะพังนะเครื่องทอผ้านะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ปีนะครับ เครื่องผลิตยาง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ปีนะครับเครื่องขุดน้ำมัน ห้าถึงเจ็ด ปีนะครับสำรวจน้ำมันก็ สิบเอ็ดถึงสิบถึงสิบเจ็ด ปี นะถ้าเราอายุ อยู่จนถึงครบเนี่ยเครื่องสำรวจน้ำมันเครื่องขุดเจาะน้ำมันเนี่ย ห้าถึงเจ็ด ปีนะ โดยไม่ย้ายฐานการผลิต ทำงานได้นาน อ่าเครื่องใช้สำนักงาน แปดถึงสิบสอง ปีนะครับ พวกโต๊ะพวกอะไรเนาะ อ่าระบบไอน้ำนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง ปีถึง สามสิบสาม ปีเออนานนะ เครื่องอุปกรณ์ การหล่อนะครับ อยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะฮะ อ่าการผลิตนะครับ สารกึ่งตัวนำพวกพวกที่เอามาสร้างไอชิปต่างๆเนี่ย สี่ถึงสิบ ปีนะฮะตัวนี้ นะฮะก็เป็นอะไรที่น่าเอามาคิดวิเคราะห์อ่า ครับในส่วนนี้เขาบอกว่านี่เขาเปรียบเทียบตารางกราฟให้ดูนะครับว่า อ่า ทางในด้านบัญชีเนี่ยเมื่อใช้ปีแรกเนี่ยศูนย์ปี ราคาอยู่ ห้าพัน บาท พอครบห้าปีเนี่ย เหลืออยู่ หนึ่งพัน บาท เห็นไหม ไล่ลงไปเรื่อยๆ เป็นค่าสร้าง อันนี้ก็เห็นเด่นชัดนะฮะในส่วนของกราฟนะฮะที่เอามา วิเคราะห์ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ลองเอาไปคิดวิเคราะห์ดูได้นะครับ ค่าความเสื่อมนะฮะ ครับจากกราฟที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการมองเห็นภาพเนาะ ครับในส่วนของอ่า เขาบอกว่าค่าความเสื่อมนะครับ ราคาเปรียบเสมือนนะครับ ค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ในจำนวนที่แน่นอนนะครับ ก็คือเราใช้ไป ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุไม่เกิดไออุทกภัยอะไรที่ทำให้มันเสียนะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นรันไปตามระยะเวลา ครับในส่วนที่สองการจัดสรรนะครับ ค่าความเสื่อมของราคาสินค้าเท่าๆกันตลอดอายุการใช้งานมักจะนิยมใช้กับ อ่า เอาง่ายๆเครื่องจักรอ่าเครื่องจักรที่ผลิตตลอดเวลาเลยนะผลิตฮาร์ดดิสก์ผลิตบอร์ดผลิตอะไรเงี้ยนะ อันนี้จะใช้กับเครื่องจักรนะ นะครับ สามนะครับการจัดการนะครับค่าความเสื่อมราคาไว้มากกว่าระยะแรกๆนะครับของสินค้าทรัพย์สินนะครับต่างๆเนี่ย คือเขาบอกว่าสภาพอ่า ความล้าหลังมันเร็วนะเช่นอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์เนี่ยก็คือว่าแรกๆจะแพงนะครับหลังๆก็จะถูกเลย นะฮะราคาเลยนะ การจัดการทรัพย์สินไว้น้อยกว่าในช่วงแรกนะฮะแล้วก็จะเป็นการนิยมใช้ทรัพย์สิน ตามสภาพที่ยากก็คือว่าอย่างเช่น ในส่วนของที่ดินเราซื้อมาอาจจะถูกแล้วก็ขายแพงอะไรก็ว่ากันไปนะฮะตัวนี้นะฮะ อ่าอันนี้เขาก็จะมีสูตรในการหานะครับค่า อ่าวิธีต้นทุนจมจมกับอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ค่าความเสื่อมนะฮะที่คิด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ตัวนี้ลองไปเปิดดูในสูตรตารางที่สี่นะครับเดี๋ยว อ่าหนังสือนะฮะมาถ่ายไปนะครับตัวนี้ แทนค่านะครับในส่วนของการหาค่าความเสื่อมแต่ละปีนะครับ A ก็คือเงินในส่วนของ อ่าเริ่มต้นนะครับ F ก็คือเงินสุดท้ายนะฮะตัวนี้ นะจากการแทนค่านะครับ สูตรตัวนี้นะ P ลบ L ก็คือเงินอันนี้ในในสูตรมันอ่าดึงมาจากหนังสือนะอาจจะหายตรงห้าหมื่นกับหมื่นหนึ่งเนี่ย P นะครับก็คือจำนวนเงินนะครับ L สร้างนะครับลบด้วยหนึ่งหมื่นนะครับ คูณด้วยสมการตัวนี้ลองไปเปิดดูนะฮะตัวนี้นะครับหาออกมานะฮะค่าความเสื่อมในอัตราดอกเบี้ย สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอยู่ที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับตัวนี้ ครับและในส่วนของการหานะครับเขาบอกว่าถ้าคิดเป็นปีปีต่อปีเนี่ยนะปีที่หนึ่งละปีที่สอง สาม สี่ ห้านะนี่ก็จะเป็นอัตราแต่ละปีนะครับปีที่สองอยู่ เจ็ดพันสองร้อย ปีที่สามอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย ปีที่สี่อยู่ แปดพันเจ็ดร้อย ปีที่ห้าอยู่ เก้าพันห้าร้อย นะครับรวมแล้วก็อยู่ที่ นะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะเป็นค่าความเสื่อมนะครับที่ หาออกมานะครับจากสูตรนะครับที่ต้นทุนจมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับบอกถึง เส้นต้นทุนจมผลบวกส่วนลบนะครับต่างๆนะครับที่หาออกมานะฮะ ครับในส่วนของค่าความเสื่อมเนี่ยเขาก็ทำมาตามกฎหมายนะครับก็มีประมวลกฎหมายนะครับมาตราที่ อ่าหกสิบห้านะฮะ ฉบับเนี่ยทรัพย์สินทางราชบัญญัติกฤษฎีกานะครับออกมาเป็นนะครับประมวล ในการ หาค่าสึกหรอค่าความเสื่อมสินค้าทรัพย์สินนะครับฉบับที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับในปีพศที่ อ่าสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดตอนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีเขาบอกว่าอาศัยอำนาจตามมาตราที่สอง ห้าเก้านะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับเขาบอกว่ากฎหมายเนี้ยสามารถบังคับใช้ได้นะครับ แล้วก็มาตราที่หนึ่งนะครับเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับตัวนี้ออกมาเป็นประมวล อ่า ออกมานะครับเพื่อหาค่าสึกหรอและค่าความเสื่อมของทรัพย์สินนะฮะตัวนี้ แล้วก็มีมาตราที่ห้านะครับเขาบอกว่าโดยการอ่า อ่าโดย โดยสารที่นั่งนะครับที่ไม่เกินสิบคนนะครับหรือรถที่นั่งเนี่ยค่าสึกหรอนะฮะตามมาตรา อ่า ในการประมูลโดยเฉพาะนะครับส่วนที่ไม่เกินหนึ่ง หนึ่งล้านนะครับบาทขึ้นไปนะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่ากฎหมายนะครับที่เอามาใช้นะแล้วก็มาตราที่หกเหมือนกัน นะครับกรณีที่ทรัพย์สินนะครับเพิ่มขึ้น หรือทวีนะครับ เขาบอกว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือไม่ยกเว้นนะครับค่าภาษีกฎหมายที่หักนะฮะค่าสึกหรอค่าความเสื่อมนะครับ แล้วก็ไปมาตราที่เจ็ด นะครับมาตราที่เจ็ดก็คือการเช่าซื้อหรือการขายนะครับผ่อนขายพวกนี้นะครับชำระค่าสึกหรอค่าความเสื่อมนะครับรอบตัวนี้ก็เป็นกฎหมายเนาะมาเอามาคิดคิดวิเคราะห์กันนะครับ นะในค่าความเสื่อมต่างๆนะครับการซื้อขายหรือ ราคาที่ต้องผ่อนนะครับชำระในระยะเวลานะฮะ แปดหน้าตาที่แปดการหักค่าสึกหรอนะครับสำหรับทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆจะหักจนหมดมูลค่าต้นทุนของทรัพย์สินนั้นนะครับอ่าไม่ได้นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของกฎหมายนะครับที่ใช้ตามมาตราต่างๆพวกนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เราต้อง ทำนะ นะต้องทำเลยต้องใช้ต้องจ่ายจริงๆนะ ครับสุดท้ายครับแบบฝึกหัดบทที่เก้านะครับก็ ทำมาอย่างละสองข้อก็พอ มีสี่ข้อทำสองข้อนะครับก็ เขียนเหตุผลแล้วก็ยกตัวอย่างนะครับในเน็ตมีนะครับในตัวอย่างในการคำนวณมีหมดเลยนะครับลองหาดูนะฮะในส่วนของ ค่าความเสื่อมลักษณะการใช้งานนะครับ ค่าความเสื่อมทางกายภาพทางอุบัติเหตุแล้วก็ การคำนวณค่าความเสื่อมลองหาดูนะครับมันมีตัวอย่างให้นะฮะสงสัยอะไรก็ถามใน ในไลน์ได้นะครับโอเคครับคลิปบทที่เก้าจบเพียงเท่านี้นะครับ